โอเคเพื่อนๆก็ขอกาบสวัสดีนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฝั่งลาลาครับนี่ผมก็จะมาลอกสีเจ้าชกรอยยิผ้านะครับที่ผมจะทําเป็นตอรอออนะครับก็จะมาทําสีให้มันนะครับโอเคอันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเปลี่ยนบูทอุดน้ามันนะครับที่มันรั่วนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มาทําสีกันนะครับ อันนี้น้ำยาลอกสีนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นเอทอนะครับก็เราก็ใช้แปรงพวกแปรงพวกอะไรไปเนะี่ยมาลอกสีนะครับอย่างแรกนะครับเพื่อนๆก็เทสี 4. น้ำยาลอกสีกันนะครับก็เทประมาณที่เราจะใช้ในการลอกนะครับจากนั้นเราก็ใช้แปรง ตรงที่เราจะทําสีนะครับก็แนะนําให้ทาทั้งกระบอกโชคเลี่ยครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทาไม่หมดนะครับมันก็สีที่ออกมันก็จะไม่หมดนะครับตอนทําสีมันก็จะไม่เนียนนะาทายถ้วยนะครับ <c oughs> ชุมของนะทาสองข้างเลยนะครับอีกข้างก็ทาเหมือนกัน ะร,ระวังมันกระเซ็นเข้ามือน,นะครับมันจะน้ายาลอกซีมจะกลับแรงนะครับเพื่อนๆประสิทธิภาพของมันแรงมากเลยดูดิแป๊บเดียวนี้ออกเลยนะ จากนั้นเราก็ใช้แปลงเป็นแปลงรวดนะครับผมซื้อมาประมาณยี่สิบบาทนะครับเพื่อนก็ใช้แปลงรวดนะคัดขัดออกนะครับสีที่เราลอกออกมามันก็จะหลุดเลยดูดิโคตรแรงอ่นะ ลอกลอกสีออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำเปล่าล้างล้างออกกันนะครับของเปิดดู โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ตอกสีเสร็จแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วต่อไปผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับในการขัดนะครับก็พอขัดนะครับขัดที่มันที่เป็นตะกุมตะปองเอาให้เรียบนะครับในการทําสีถ้าเกิดเพื่อนๆรัดไม่ด้ียบปุ๊บพอทําสีออกมามันก็จะไม่เนียนนะครับก็ใช้กระดาษทรายขัดเลยนะ โอเคครับตอนนี้โชก็ตากแดดแห้งแล้วครับก็สีที่ผมจะทําก็จะมีโกเบนะครับเป็น950ครับอันนี้ผมใช้เป็นรองพื้นแล้วก็สีจริงผมจะใช้เป็นสมุนไพรวซนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองพื้นกันดีกว่าพ่ <S <S นการพ่นนะครับก็ให้เพื่อนพ่นห่างจากชิ้นงานสักพุทนหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่า ถ้าเกิดพ่นใกล้ไปอ่ะแบบเราสีเราแช่ใช่ไหมพ่นแช่ปุ๊บสีมันจะเยอะพอเยอ้มปุ๊บมันก็จะไม่นี่งครับเดี๋ยวเราลองพื้นกันดีวกว่าพ่นบางๆก่อนนะครับเพื่อน yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me, don't listen to my enemies. They... Okay, I please don't click a hang at all for feet and thought it. With my notes, call me aggressive. With my flow, call me offensive, even though Joey so ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not getting. I will not let them win. I won't stop till the end, no. โอเคครับเพื okay, roommate, okay, um. okay, ่อนตอนนี peine, them, more more. Okay, ้ก็ทำสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆที่อยากทำสี่ชกหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟังลรรค์ด้ครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ dang I don't wanna be nothing living all alone